การกระโดดทางควอนตัมทำอย่างไร เพื่อไปยังจุดที่คุณต้องการเป็น คุณลองหยุดนิ่งลงสักครู่ แล้วจินตนาการไปว่า มีตัวคุณอีกเวอร์ชั่นหนึ่ง ที่อาศัยอยู่ในเส้นเวลาที่แตกต่างออกไป ตัวคุณคนนั้นได้ใช้ชีวิตในแบบที่คุณปรารถนาไว้ทั้งหมดแล้ว มีความรักที่คุณเฝ้าฝันถึง มีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรง มีความมั่งคั่ง มีความสงบ และการเติมเต็มในสิ่งต่างๆ และตอนนี้ คุณลองย้อนกลับมาถามตัวเองดูว่า ถ้าทุกเส้นทางที่เป็นไปได้ และทุกเวอร์ชั่นของคุณที่ว่ามานั้นดำรงอยู่จริงในสนามพลังงานของจักรวาล แล้วอะไรคือสิ่งที่ขวางกั้นคุณไว้ ไม่ให้ได้สัมผัสตัวคุณคนนั้นในตอนนี้ คำตอบนั้นง่ายมาก มันไม่ใช่ระยะทาง ไม่ใช่เวลา และไม่ใช่เรื่องของโชคชะตาแต่อย่างใด หากแต่คือคลื่นพลังงานของคุณในตอนนี้นั่นเอง ตามหลักฟิสิกส์ควอนตัม ทุกสิ่งในจักรวาลนี้เชื่อมโยงกันอยู่เสมอ ไม่มีสิ่งใดแยกจากสิ่งอื่นได้อย่างแท้จริง และนี่คือสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์เรียกว่า QuantumEntanglement หรือการพัวพันเชิงควอนตัม มันคือปรากฏการณ์ที่อนุภาคสองส่วน สามารถสื่อสารกันได้ในทันที แม้ว่าจะอยู่ห่างกันหลายล้านไมล์ โดยถ้าหนึ่งในนั้นมีการเปลี่ยนแปลงไป อีกอนุภาคหนึ่งก็เปลี่ยนไปอย่างพร้อมกัน ราวกับว่าพวกมันเป็นหนึ่งเดียวกัน ในระดับที่ลึกเกินกว่าจะเข้าใจ แต่สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดนั้นก็คือ คุณเองก็เป็นหนึ่งในอนุภาคเหล่านั้น โดยเมื่อพิจารณาลงไปในระดับพลังงาน เมื่อคุณเชื่อมโยงกับตัวคุณอีกเวอร์ชั่นหนึ่ง ที่มีทุกสิ่งที่คุณปรารถนาเรียบร้อยแล้ว ทุกครั้งที่คุณเปลี่ยนความถี่ทางอารมณ์ ความคิด หรือสภาวะของการเป็น คุณก็กำลังปรับคลื่นของตัวเอง ให้เข้าใกล้ หรือไกลออกจากตัวตนของคนคนนั้น คุณไม่จำเป็นต้องสร้างตัวตนขึ้นมาใหม่ เพราะในสนามควอนตัม ตัวตนที่คุณใฝ่ฝันถึงนั้นมีอยู่แล้ว โดยสิ่งที่คุณต้องทำก็มีเพียงอย่างเดียวเท่านั้น นั่นคือการเชื่อมต่อกับเขา ผ่านทางพลังของความรู้สึก ผ่านทางการจินตนาการที่มีชีวิต และผ่านทางความไว้วางใจอันลึกซึ้ง ภายใต้ความจริงที่มองไม่เห็น คุณลองถามตัวเองดูว่า ถ้าคุณได้กลายเป็นตัวคุณในเส้นเวลานั้นแล้วจริงๆ คุณจะรู้สึกอย่างไรในตอนนี้ คุณจะเดิน จะพูด จะหายใจ และจะมองโลกนี้อย่างไร เพราะในทันทีที่คุณเริ่มรู้สึกเหมือนเป็นเขาแล้ว คุณได้เริ่มกระบวนการควอนตัมจัมป์การกระโดดทางควอนตัมข้ามเส้นเวลา และนั่นเองที่คือจุดเริ่มต้น ของการสร้างความจริงในแบบควอนตัม ที่ไม่ใช่ด้วยการผลักดันหรือบังคับ แต่ด้วยการสอดคล้องไปกับมัน เมื่อคุณเปลี่ยนพลังงานภายในของคุณ โลกภายนอกจะเริ่มเปลี่ยนตามไปอย่างเงียบๆ เหมือนจักรวาลกำลังจัดฉากต่างๆ เพื่อสะท้อนถึงสิ่งที่คุณได้กลายเป็น ในทางฟิสิกส์ควอนตัม ทุกเส้นเวลาของคุณ ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณที่ร่ำรวย ประสบความสำเร็จ มีความสงบภายใน หรือแม้แต่ตัวคุณที่ยังคงสับสน ขาดแคลน ทั้งหมดนี้ล้วนดำรงอยู่พร้อมกัน ในสนามพลังงานแห่งความเป็นไปได้ สิ่งที่เปลี่ยนไปไม่ใช่โลกภายนอก แต่คือจุดโฟกัสของจิตสำนึกของคุณ เพราะจิตของคุณนั้น เปรียบเสมือนเป็นเครื่องรับสัญญาณ ที่เลือกว่าจะเชื่อมต่อกับความจริงใด โดยทุกครั้งที่คุณเปลี่ยนความรู้สึก เปลี่ยนแปลงความเชื่อ หรือเปลี่ยนคลื่นพลังงานในตัวเองไป คุณก็กำลังปรับความถี่ใหม่ เพื่อจูนเข้ากับความจริงใดๆอีกชุดหนึ่ง นั่นแหละ ที่คือการกระโดดทางควอนตัม มันไม่ใช่การเดินทางผ่านเวลาในเชิงกายภาพ แต่คือการเปลี่ยนช่องความจริงที่คุณกำลังรับรู้ เหมือนกับการที่คุณนั่งอยู่หน้าวิทยุเครื่องหนึ่ง ที่คลื่นความถี่ทั้งหมดล้วนมีอยู่แล้ว แต่คุณจะได้ยินเฉพาะคลื่นจากสถานี ที่คุณปรับความถี่ไปตรงกับมันเท่านั้น และในทำนองเดียวกัน เส้นเวลาทั้งหมดของคุณมีอยู่แล้วในสนามควอนตัม แต่จิตสำนึกของคุณจะสัมผัสได้เพียงเส้นเวลา ที่ตรงกับความรู้สึกในตอนนี้เท่านั้น ดังนั้นถ้าคุณอยากกระโดดสู่เส้นเวลาที่ดีกว่า คุณไม่ต้องหนีจากเส้นทางเดิม คุณเพียงต้องเปลี่ยนความถี่ของตัวเอง ให้ตรงกับมันเท่านั้น อย่าพยายามหาทางออกจากภายนอก แต่จงปรับจากข้างใน คุณลองคิดตามดูว่า ถ้าคุณปรับตัวเองเข้าสู่ความถี่ของความอุดมสมบูรณ์ คุณจะไม่ต้องวิ่งตามเงิน เพราะคุณกับพลังของความมั่งคั่งนั้น จะกลายเป็นสิ่งเดียวกัน ถ้าคุณปรับตัวเองเข้าสู่ความถี่ของความรัก คุณจะไม่ต้องตามหาความรัก เพราะคุณจะกลายเป็นคลื่นที่สั่นสะเทือน ในความถี่เดียวกันกับความรัก นี่คือหัวใจของการกระโดดเชิงควอนตัม คุณจะไม่ดึงดูดสิ่งที่คุณอยากได้ให้เข้ามา แต่คุณจะกลายเป็นสิ่งนั้น นั่นเพราะในระดับควอนตัม ไม่มีเส้นแบ่งระหว่างผู้สังเกต กับสิ่งที่ถูกรับรู้ คุณไม่ได้มองโลกจากภายนอก แต่คุณคือโลกนั้นเอง ในรูปแบบหนึ่งของพลังงาน ทุกครั้งที่คุณเข้าสู่สภาวะของความรู้สึกว่า มันได้เกิดขึ้นมาแล้ว ในวินาทีนั้นเอง คุณได้เชื่อมโยงกับเส้นเวลา ที่สอดคล้องกับความรู้สึกนั้นโดยทันที นี่คือเหตุผลที่การรู้สึกถึงมันจริงๆ จึงมีพลังมากกว่าการคิดถึงมัน หรือพูดถึงมันเป็นพันครั้ง เพราะจิตใต้สำนึกของคุณไม่ได้ตอบสนองต่อคำพูด แต่มันตอบสนองต่อสภาวะพลังงานที่คุณเป็นอยู่ในขณะนั้น ดังนั้น ถ้าคุณอยากเห็นความจริงใหม่ อย่าพยายามผลักความจริงเก่าออกไป เพียงเปลี่ยนคลื่นความถี่ในตัวคุณ ให้ตรงกับสิ่งที่คุณต้องการได้สัมผัส และเมื่อคุณอยู่ในความรู้สึกของเส้นเวลานั้นได้นานพอ จักรวาลจะต้องปรับตัว เพื่อให้เข้ากับพลังของคุณ เป็นเหมือนภาพในกระจกเงา ที่จะสะท้อนสิ่งที่คุณเป็นอยู่ในขณะนั้น คุณลองถามตัวคุณเองในตอนนี้ว่า ถ้าฉันได้กระโดดเข้าสู่เส้นเวลา ที่ฉันปรารถนาแล้วอย่างแท้จริง ฉันจะรู้สึกอย่างไรในตอนนี้ ถ้าคุณสามารถรู้สึกถึงคำตอบนั้นได้ แม้อาจจะเพียงเสี้ยววินาทีก็ตาม คุณก็ได้เริ่มกระบวนการของการกระโดดเชิงควอนตัมแล้ว คุณอาจเคยได้ยินคำว่า ทุกสิ่งคือพลังงาน แต่สิ่งที่ผู้คนส่วนใหญ่ยังไม่เข้าใจอย่างลึกซึ้งก็คือ พลังงานนั้นตอบสนองต่อการรับรู้ของคุณในทุกขณะ จิตของคุณไม่ใช่เพียงเครื่องมือในการคิด แต่มันคือเครื่องส่งสัญญาณ ที่กำหนดทิศทางของพลังงานในสนามควอนตัม ทุกครั้งที่คุณมุ่งโฟกัสไปยังสิ่งใดด้วยความรู้สึก คุณกำลังส่งสัญญาณคลื่นพลังงานออกไปยังจักรวาล และจักรวาลก็จะตอบสนองกลับมา ด้วยความถี่เดียวกันเสมอ นี่แหละคือสิ่งที่เรียกว่าการพัวพันเชิงควอนตัม ในระดับของจิตสำนึก คุณไม่ได้แค่เพียงสังเกตโลก แต่คุณกำลังมีส่วนร่วม ในการสร้างโลกนี้ในทุกๆวินาที เมื่อคุณรู้สึกถึงความสุข ความรัก หรือความมั่งคั่ง คุณได้สั่นสะเทือนทางคลื่นพลังงาน ที่ตรงกับเส้นเวลาซึ่งเต็มไปด้วยสิ่งเหล่านั้น และทันทีที่คุณอยู่ในความถี่นั้นได้อย่างมั่นคง สนามควอนตัมก็จะตอบกลับในรูปของประสบการณ์ ที่สะท้อนพลังนั้นกลับมาให้ คุณลองคิดถึงทุกสิ่งที่คุณต้องการ ไม่ว่าจะเป็นความรัก เงินทอง สุขภาพ หรือแม้แต่ความสงบทางใจ ทุกสิ่งล้วนอยู่ในรูปแบบของพลังงาน หากแต่พลังงานเหล่านั้นไม่สามารถเข้ามาหาคุณได้ จนกว่าคุณจะสั่นสะเทือนในความถี่เดียวกันกับมัน เพราะจักรวาลไม่ได้ฟังสิ่งที่คุณพูด แต่จะอ่านจากสิ่งที่คุณเป็นในขณะนี้ ถ้าคุณพูดว่าฉันอยากร่ำรวย จักรวาลไม่ได้ได้ยินคำว่าร่ำรวย แต่จะได้ยินเพียงพลังงานของความอยาก และก็จะสะท้อนความอยากอย่างนั้น กลับมาให้คุณอยู่เรื่อยๆ แต่ถ้าคุณพูดในใจว่าฉันมีอยู่แล้ว และคุณก็รู้สึกถึงมันอย่างนั้นจริงๆ จักรวาลจะเห็นคุณในฐานะผู้ที่มีอยู่แล้ว และจะจัดเรียงเหตุการณ์ต่างๆ เพื่อสะท้อนความเป็นจริงของการมี กลับมาให้กับคุณ นี่คือภาษาที่จักรวาลเข้าใจ ภาษาของการเป็น หรือ state of being มันไม่ได้ตอบสนองต่อคำอธิษฐานที่เต็มไปด้วยความขาด แต่มันตอบสนองต่อพลังของการรู้ โดยที่ไม่ต้องร้องขอ ดังนั้น ถ้าคุณต้องการสร้างการเชื่อมโยงเชิงควอนตัมกับเส้นเวลาที่คุณปรารถนาแล้ว สิ่งที่คุณต้องทำจึงไม่ใช่การอ้อนวอน แต่คือการกลายเป็นคลื่นเดียวกับเส้นเวลานั้น คุณลองนึกภาพถึงตัวคุณเองในอนาคต ที่มีชีวิตในแบบที่คุณฝันไว้แล้ว เขาจะคิดอย่างไร เขาจะรู้สึกต่อโลกนี้อย่างไร เขาจะใช้เวลาในแต่ละวันในแบบไหน และจากนั้นก็จงเริ่มเป็นเขาตั้งแต่ตอนนี้ แม้อาจจะเพียงเล็กน้อยในแต่ละวัน นั่นเพราะทุกครั้งที่คุณทำเช่นนั้น คุณกำลังเสริมแรงการเชื่อมโยงทางควอนตัม ระหว่างตัวคุณในตอนนี้ กับตัวคุณในเส้นเวลานั้นให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น โดยในที่สุดแล้ว การเปลี่ยนแปลงจะไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องสร้าง แต่มันจะเกิดขึ้นอย่างเป็นไปโดยธรรมชาติ เหมือนคุณถูกดูดเข้าสู่ความจริงนั้นโดยไม่รู้ตัว นี่คือพลังของการพัวพันเชิงควอนตัมที่แท้จริง พลังแห่งการเชื่อมโยงกับตัวคุณอีกเวอร์ชั่นหนึ่ง ที่ได้เป็นในทุกสิ่งเรียบร้อยแล้ว ในทุกขณะของชีวิตนั้น อารมณ์ของคุณคือภาษาหลักที่คุณใช้สื่อสารกับจักรวาล คุณไม่สามารถหลอกจักรวาลได้ด้วยคำพูด หรือคำยืนยันอันว่างเปล่าใดๆ เพราะจักรวาลไม่ได้ฟังสิ่งที่คุณพูด แต่ฟังจากพลังงาน ที่คุณสั่นสะเทือนออกมาในทุกวินาที หากคุณพูดว่าฉันมีความสุข แต่ในใจคุณยังรู้สึกถึงความกลัว ว่างเปล่า หรือไม่มั่นใจ สนามควอนตัมจะตอบกลับในความถี่ของความกลัว และความขาดเหล่านั้น ไม่ใช่ในความถี่ของความสุขที่คุณพูดออกมาจากปาก ดังนั้น ถ้าคุณอยากเชื่อมต่อกับเส้นเวลาที่คุณฝันถึงจริงๆ คุณต้องรู้สึกเหมือนอยู่ในเส้นเวลานั้นแล้ว ก่อนที่หลักฐานใดๆ จะปรากฏขึ้นในโลกภายนอก นี่แหละคือกุญแจของการสร้างในเชิงควอนตัม รู้สึกก่อนที่จะเห็น แล้วสิ่งนั้นจึงจะปรากฏขึ้นมา ถ้าคุณรอให้สิ่งภายนอกมาทำให้คุณรู้สึกดี คุณจะติดอยู่ในวงจรของการรอเสมอ แต่เมื่อคุณเริ่มรู้สึกดีจากภายในก่อน แม้ว่าโลกภายนอกจะยังไม่เปลี่ยนไป คุณก็ได้เริ่มข้ามเส้นเวลาแล้ว โดยที่ไม่รู้ตัว อารมณ์คือรหัสลับของจักรวาล มันคือรหัสทางพลังงาน ที่ส่งสัญญาณออกไปยังสนามควอนตัม และจักรวาลก็จะตอบกลับมา โดยการจัดเรียงประสบการณ์ต่างๆ ให้ตรงกับความรู้สึกนั้นเสมอ หากคุณรู้สึกถึงความขาด คุณจะเจอประสบการณ์ที่สะท้อนความขาด หากคุณรู้สึกถึงความอุดมสมบูรณ์ คุณจะดึงดูดสิ่งที่สะท้อนความอุดมสมบูรณ์ แต่สิ่งที่น่าทึ่งนั้นก็คือ คุณไม่จำเป็นต้องพยายามรู้สึกดีตลอดเวลา เพราะในความเป็นจริงแล้ว การยอมรับทุกอารมณ์ที่เกิดขึ้นมานั้น คือการปรับคลื่นของคุณให้กลับสู่สมดุลโดยธรรมชาติ จงอย่าต่อสู้กับความเศร้า อย่าผลักไสความกลัวให้ออกไป แต่ให้คุณรับรู้มันอย่างมีสติ เพราะเมื่อใดที่คุณรับรู้โดยไม่ไปต่อต้าน คุณจะเริ่มเห็นว่าอารมณ์ทุกอย่าง คือพลังงานที่ไหลผ่านคุณ ไม่ใช่ในสิ่งที่คุณเป็น เมื่อคุณปล่อยให้พลังงานไหลไปอย่างเป็นอิสระ คุณจะกลับสู่สภาวะที่เป็นกลาง ที่นิ่งและบริสุทธิ์ ซึ่งเป็นจุดเดียวกับที่สนามทางควอนตัมสามารถสอดคล้องกับคุณได้ง่ายที่สุด เพราะว่าในสภาวะนั้นเอง คุณไม่ได้ส่งคลื่นความถี่ของความขาด หรือว่าความกลัวออกไป คุณกำลังส่งคลื่นของการยอมให้ และความไว้วางใจออกไป และนั่นเองคือจุดที่สิ่งต่างๆ จะเริ่มปรากฏขึ้นมาอย่างเป็นธรรมชาติ โดยที่คุณไม่ต้องพยายามแต่อย่างใด ทุกสิ่งเริ่มต้นที่ภาพในใจของคุณ เพราะว่าจินตนาการ คือสะพานระหว่างความจริงสองชุด มันคือเครื่องมือที่จิตใช้เพื่อเดินทาง จากสิ่งที่เป็นอยู่ ไปยังสิ่งที่สามารถเป็นได้ ในสนามควอนตัมนั้น จินตนาการไม่ใช่เพียงแค่ภาพฝัน แต่มันคือการสั่นสะเทือนของพลังงาน ที่เริ่มสร้างรูปแบบใหม่ในความเป็นจริง ทุกครั้งที่คุณจินตนาการถึงบางสิ่ง ด้วยอารมณ์และความรู้สึกว่าจริง คุณกำลังปลุกเส้นเวลานั้นให้ตื่นขึ้นในสนามพลังงาน ดังนั้นถ้าคุณต้องการกระโดดเชิงควอนตัมอย่างตั้งใจ จงเริ่มจากการเข้าสู่ความนิ่ง ให้คุณหาสถานที่อันสงบเงียบ นั่งหรือนอนลงไปอย่างผ่อนคลาย หลับตาลง แล้วหายใจลึกๆ ช้าๆ รู้สึกถึงลมหายใจของคุณที่ไหลเข้าและออก ปล่อยให้จิตของคุณผ่อนคลาย เหมือนดังผืนน้ำที่เงียบสงบ และเมื่อคลื่นความคิดเริ่มนิ่งลง คุณจะเริ่มสัมผัสถึงความรู้สึกที่ละเอียดอ่อน ยิ่งกว่าในระดับของความคิด ในตอนนี้ลองนึกถึงตัวคุณ ในเส้นเวลาที่คุณต้องการจะเชื่อมต่อด้วย อาจเป็นตัวคุณที่ประสบความสำเร็จ มีสุขภาพที่ดี มีความรักที่สมบูรณ์ หรือมีชีวิตที่สงบสุข เห็นภาพเขาอย่างชัดเจน เขายืนอยู่ที่ไหน สภาพแวดล้อมรอบตัวเป็นอย่างไร แสงสี กลิ่น เสียงต่างๆรอบตัว ในสถานที่แห่งนั้นเป็นแบบไหน ยิ่งคุณรู้สึกถึงมันได้ละเอียดเท่าไหร่ พลังงานของคุณก็จะเริ่มสั่นไหวในคลื่นความถี่เดียวกัน กับเส้นเวลานั้นเพียงเท่านั้น และในตอนนี้ ลองก้าวเข้าไปในร่างของตัวคุณคนนั้น ลองมองโลกผ่านทางสายตาของเขา รู้สึกถึงความมั่นใจ ความสงบ ความสุขที่เขามี ลองถามตัวคุณเองเบาๆว่า ฉันรู้สึกอย่างไรในตอนนี้ เมื่อฉันได้กลายเป็นเขาแล้วจริงๆ อย่าพยายามคิดคำตอบออกมา เพียงแค่รู้สึกเท่านั้น ถ้าคุณรู้สึกถึงความเบา ความสว่าง หรือความนิ่งสงบจากภายใน นั่นคือสัญญาณที่ว่า คุณได้เริ่มเชื่อมต่อกับเส้นเวลานั้นแล้ว และในระดับควอนตัม การเชื่อมต่อนั้นก็ได้เกิดขึ้นจริงในขณะนี้แล้ว สิ่งที่คุณจินตนาการไม่ได้เป็นเพียงภาพในใจ แต่มันคือการส่งสัญญาณพลังงานที่ทรงพลังออกไป และทันทีที่คุณเริ่มรู้สึกได้ว่า ฉันอยู่ในเส้นเวลานี้แล้ว สนามควอนตัมก็จะเริ่มตอบสนองคุณโดยอัตโนมัติ ตอนนี้ให้คุณอยู่กับความรู้สึกนั้นอย่างสงบ อย่าพยายามเร่งเร้า อย่าคาดหวังผลลัพธ์ เพราะว่าการคาดหวัง มันคือพลังของการขาด แต่การรู้ว่ามันได้เกิดขึ้นแล้วนั้น คือพลังของการเป็น ยิ่งคุณสามารถอยู่ในความรู้สึกของมันเป็นเช่นนั้นแล้วได้ยาวนานเท่าไหร่ การเปลี่ยนแปลงในโลกภายนอก ก็จะเกิดขึ้นเร็วมากขึ้นเท่านั้น และเมื่อคุณค่อยๆลืมตาขึ้น อย่าปล่อยให้จิตของคุณกลับไปสู่พลังของความสงสัย ให้พกความรู้สึกของการเป็นเขา ติดตัวไปตลอดทั้งวันของคุณ จงเดิน พูด ทำงาน และใช้ชีวิต ในแบบที่คนในเส้นเวลานั้นจะทำ คุณไม่ต้องรอให้สิ่งใดเกิดขึ้นก่อน เพราะคุณได้กลายเป็นเขาแล้วในระดับพลังงาน และในที่สุดแล้ว โลกภายนอกจะสะท้อนสิ่งนั้นกลับมา อย่างแม่นยำและงดงามราวกับเวทมนต์ นี่แหละที่คือการกระโดดเชิงควอนตัมที่แท้จริง มันไม่ใช่การข้ามเวลา แต่คือการข้ามความถี่ เมื่อคุณเปลี่ยนจากการอยากเป็น ไปสู่การเป็นอยู่แล้ว คุณจะไม่ต้องไล่ตามสิ่งใดอีกเลย เพราะทุกสิ่งจะเริ่มเคลื่อนเข้าหาคุณเอง อย่างสงบ นุ่มนวล และทรงพลัง คุณอาจเคยสงสัยว่าทำไมบางครั้งคุณจินตนาการถึงชีวิตที่คุณต้องการ รู้สึกถึงมันอย่างเต็มที่แล้ว แต่สุดท้ายความเป็นจริงกลับไม่เปลี่ยนไป เหตุผลนั้นไม่ใช่ว่าคุณทำผิด แต่เพราะในระดับพลังงานลึกๆแล้ว คุณยังไม่ปล่อยให้ตัวเองเชื่อมต่ออย่างสมบูรณ์ คุณยังคงรอผลลัพธ์อยู่ในใจ และนั่นก็หมายความได้ว่า คุณยังไม่อยู่ในพลังของมันเป็นเช่นนั้นแล้ว แต่ยังอยู่ในพลังของเมื่อไหร่ ที่มันจะเกิดขึ้นมาจริงๆสักที ในสนามควอนตัม ความลังเลเพียงเศษเสี้ยวเดียว ก็สามารถตัดการเชื่อมต่อ ระหว่างคุณกับเส้นเวลาที่คุณต้องการได้ทันที เพราะพลังของการสร้างนั้น ไม่ได้ตอบสนองต่อความพยายาม แต่มันตอบสนองต่อสภาวะที่มั่นคง คุณต้องรู้สึกเหมือนสิ่งนั้นได้เกิดขึ้นแล้วจริงๆ โดยไม่มีการหวนกลับไปตรวจสอบ ไม่มีการสงสัยว่าจะมันได้ผลหรือไม่ ไม่มีการคิดวนซ้ำว่า คุณทำถูกต้องแล้วหรือเปล่า ลองนึกถึงเมล็ดพันธุ์ที่คุณปลูกลงไปในดิน ที่เมื่อคุณปลูกมันไปแล้ว คุณจะไม่ขุดมันขึ้นมาดูทุกวัน เพียงเพื่อจะดูว่ามันงอกออกมาแล้วหรือยัง คุณจะทำเพียงแค่รดน้ำ และรู้ว่ามันกำลังเติบโตอยู่ใต้พื้นดินนั้น พลังของการสร้างในเชิงควอนตัมก็เหมือนกัน เมื่อคุณได้เชื่อมต่อกับเส้นเวลานั้นแล้ว คุณต้องวางใจในมันอย่างสิ้นเชิง และปล่อยให้สนามพลังงานได้ทำงานในแบบของมัน แต่คนโดยส่วนใหญ่นั้น มักจะทำสิ่งที่ตรงข้ามกัน พวกเขาพยายามที่จะควบคุมเวลา อยากให้สิ่งต่างๆเกิดขึ้นมาอย่างรวดเร็ว อยากเห็นหลักฐานก่อน แล้วจึงจะค่อยเชื่อ แต่พลังของจักรวาลนั้น กลับทำงานตรงข้ามกับสิ่งนั้นเสมอ นั่นเพราะความเร่งรีบ เป็นคลื่นพลังของความไม่ไว้วางใจ และเมื่อใดที่คุณอยู่ในความถี่ของการไม่ไว้วางใจ จักรวาลก็จะสะท้อนสิ่งนั้นกลับมาอย่างเที่ยงตรงเช่นกัน ดังนั้นหากคุณต้องการให้การกระโดดเชิงควอนตัมเกิดขึ้นได้อย่างแท้จริงในชีวิตของคุณ คุณต้องเรียนรู้ที่จะไม่ทำอะไรเลย หลังจากได้ปรับพลังงานของคุณแล้ว จงผ่อนคลายและรู้ว่า พลังงานที่คุณได้ส่งออกไปนั้นกำลังจัดระเบียบทุกสิ่งให้เข้าที่อย่างสมบูรณ์ โดยทุกครั้งที่คุณรู้สึกว่าอยากควบคุม หรืออยากที่จะเร่งผลลัพธ์ ให้คุณหยุดแล้วหายใจเข้าลึกๆ พร้อมกับกลับมาสู่ความรู้ว่า มันได้เกิดขึ้นมาแล้ว เพียงเท่านี้คลื่นพลังของคุณก็จะกลับเข้าสู่ในความเสถียร และการเปลี่ยนแปลงในโลกภายนอก ก็จะเริ่มขยับต่อไปอย่างเป็นธรรมชาติ จิตที่นิ่งและไว้วางใจ คือแม่เหล็กที่ทรงพลังที่สุดในจักรวาล มันไม่ต้องร้องขอ ไม่ต้องวิ่งตาม ไม่ต้องเฝ้ามองมัน เพียงคุณเป็นและอนุญาตเท่านั้น และในความเงียบของการอนุญาตนั้น สนามพลังงานทางควอนตัมก็จะเริ่มจัดเรียงเส้นเวลาใหม่ให้กับคุณอย่างแม่นยำ โปรดอย่าลืมว่า สิ่งที่คุณเรียกว่าความจริงในตอนนี้ ไม่ใช่สิ่งที่คงที่ มันเป็นเพียงคลื่นความเป็นไปได้ที่คุณจูนเข้ามา ดังนั้นทุกครั้งที่คุณปล่อยวาง คุณกำลังเปิดช่องให้จิตของคุณ สามารถจูนเข้าสู่คลื่นใหม่ที่ละเอียดกว่า สูงกว่าและสอดคล้อง กับเส้นทางในฝันของคุณมากกว่าเดิม คุณลองถามตัวเองเงียบๆตอนนี้ว่า ฉันพร้อมหรือยังที่จะหยุดพยายาม และเริ่มไว้วางใจได้อย่างแท้จริง เพราะเมื่อคุณตอบคำถามนี้ได้จากหัวใจ การกระโดดเชิงควอนตัมก็จะไม่ใช่เป็นเพียงแนวคิดอีกต่อไป แต่มันจะกลายเป็นสภาวะที่คุณใช้ชีวิตอยู่ในนั้น เมื่อคุณได้เข้าใจในกลไกทั้งหมดของจักรวาล ในระดับของพลังงานทางควอนตัมแล้ว คุณก็จะเริ่มเห็นได้ว่า ชีวิตไม่ใช่สิ่งที่เกิดกับคุณ แต่มันคือสิ่งที่เกิดผ่านคุณ คุณคือผู้สังเกตในสนามพลังงานอันไร้ขอบเขต และในเวลาเดียวกันนั้น คุณก็เป็นส่วนหนึ่งของสนามนั้นด้วยเช่นกัน ไม่มีเส้นแบ่งระหว่างผู้สร้างกับสิ่งที่ถูกสร้าง เพราะในระดับพลังงานที่ลึกที่สุดนั้น คุณกับจักรวาลก็คือสิ่งเดียวกัน ดังนั้น การสร้างชีวิตในฝัน จึงไม่ได้หมายถึง การดึงบางสิ่งจากภายนอกให้เข้ามา แต่มันคือการเปลี่ยนความถี่ภายในของคุณ เพื่อให้ความจริงที่คุณปรารถนานั้น ได้ปรากฏขึ้นตรงหน้าคุณเอง จักรวาลไม่เคยปฏิเสธคุณ มันเพียงสะท้อนสิ่งที่คุณเป็นอยู่ในขณะนั้น ให้กลับมาอย่างซื่อสัตย์เสมอ คุณไม่ต้องตามหาความฝันของคุณ เพราะคุณคือผู้ที่พามันมาสู่การเป็นจริง ผ่านการสั่นสะเทือนของจิตสำนึกในแต่ละวัน ทุกลมหายใจของคุณ ทุกอารมณ์ที่คุณรู้สึก ทุกภาพในใจที่คุณเลือกที่จะเชื่อ ทั้งหมดนั้น คือการสื่อสารโดยตรงกับสนามควอนตัม ไม่มีคำขอใดที่สูญเปล่า ไม่มีความตั้งใจใดที่ไม่ถูกได้ยิน แต่สิ่งที่สำคัญก็คือ คุณต้องอยู่ในความถี่ของสิ่งที่คุณขอเสมอ โดยเมื่อคุณจูนตัวเองเข้าสู่พลังงานของการเป็น แทนที่จะอยู่ในพลังงานของการขาด ชีวิตของคุณก็จะเริ่มลื่นไหลไปอย่างเป็นธรรมชาติ คุณจะรู้สึกเหมือนทุกสิ่งกำลังถูกจัดวาง ให้ตรงตามจังหวะที่สมบูรณ์ คุณจะไม่ต้องพยายามอีกต่อไป เพราะคุณไม่ได้อยู่ในพลังของผู้ไล่ตาม แต่อยู่ในพลังของการเป็นผู้ที่มีอยู่แล้ว และในสภาวะนั้นเอง สิ่งมหัศจรรย์จึงเริ่มเกิดขึ้นมา คุณจะพบว่าผู้คนบางคน จะปรากฏตัวขึ้นในเวลาที่ใช่ โอกาสที่คุณไม่เคยคิดถึงมาก่อน ก็จะเริ่มเปิดเผยออกมา และเส้นทางที่เคยดูว่ามืดมน กลับเริ่มมีแสงส่องสว่างออกมา ทั้งหมดนี้ไม่ได้มาจากความบังเอิญ แต่มาจากการที่คุณกลับเข้าสู่จังหวะเดียวกับจักรวาล โปรดอย่าลืมว่า จักรวาลไม่ตอบสนองต่อสิ่งที่คุณปรารถนา แต่ตอบสนองต่อสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณเป็นอยู่แล้ว ดังนั้น ถ้าคุณอยากเห็นโลกแห่งความสุข ก็จงเป็นความสุขนั้น ถ้าคุณอยากเห็นความรักอันลึกซึ้ง ก็จงกลายเป็นความรักนั้น ถ้าคุณอยากเห็นความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ก็จงเป็นความอุดมสมบูรณ์นั้น เพราะเมื่อใดที่คุณเป็น คุณไม่ต้องดึงดูดสิ่งใดอีกเลย เพราะว่าคุณกับสิ่งนั้น ได้กลายเป็นหนึ่งเดียวกันไปแล้ว นี่คือความลับของการกระโดดทางควอนตัมที่แท้จริง มันไม่ใช่การเดินทางไปยังที่อื่น แต่คือการกลับคืนสู่ตัวคุณเองที่แท้จริง ผู้ซึ่งได้สร้างทุกสิ่งทุกอย่างไว้แล้ว ในสนามแห่งความเป็นไปได้นี้ และเมื่อคุณเข้าใจสิ่งนี้จากใจจริง ชีวิตของคุณจะไม่ใช่การดิ้นรน เพื่อไปให้ถึงอนาคตอีกต่อไป แต่มันจะกลายเป็นการตื่นขึ้นในแต่ละวัน เพื่อสัมผัสถึงอนาคตนั้นที่ได้อยู่ตรงนี้แล้ว สุดท้าย คุณลองถามตัวเองในตอนนี้ว่า ถ้าฉันรู้ว่าฉันเอง เป็นผู้สร้างเส้นเวลาทั้งหมดของตัวเอง ฉันจะเลือกสั่นสะเทือนในความถี่แบบไหนในวันนี้ เพราะคำตอบของคุณในตอนนี้ คือจุดเริ่มต้นของเส้นเวลาใหม่ และจักรวาล ก็จะตอบรับการเลือกนั้นในทันทีที่คุณได้รู้สึกถึงมัน นี่คือการมีชีวิตในพลังของการพัวพันเชิงควอนตัม คือการที่รู้ว่าคุณไม่ได้แยกจากสิ่งใดเลย โดยเมื่อคุณเข้าใจสิ่งนี้อย่างลึกซึ้งแล้ว คุณก็จะรู้ว่า คุณไม่ต้องกระโดดไปที่ใดอีกต่อไป นั่นก็เพราะว่าคุณได้ไปอยู่ที่ตรงนั้นเรียบร้อยแล้ว หากคุณชอบเนื้อหา เพื่อการเติบโต และการพัฒนาทางจิตวิญญาณแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องนี้ มาร่วมเติบโตทางจิตวิญญาณไปด้วยกัน Mind Manifest สวัสดีครับ